นะฮะสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยที่ยืนเหนือประมาณสัก 1,390 ได้ประมาณ
อืม <chuckles>
2 วันแล้วนะฮะวันนี้กำลังลุ้นอยู่ว่าได้ไหมนะครับ
ค่ะ
พี่ทิศมองภาพของตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ย ใจชื้นขึ้นได้บ้างหรือยังฮะ
ก็ยังให้น้ำหนักฝั่งบวกนะครับพูดง่ายๆก็คือใจชื้นขึ้นในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้วางใจซะเต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดย pattern โดยโมเมนตัมของดัชนีเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าแรงส่งในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ support เท่าไหร่นะโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่
ค่ะ
มันลดลงมาอย่างน่าใจหายนะมันเหลือแค่ 30,000 ล้านเนี่ยนะครับการที่
ใช่ ค่ะ
index มันจะไปแรงๆไกลๆเนี่ย
อืม
ถ้า volume มันยังน้อยอยู่แบบนี้มันก็จะไปแล้วมันไม่มั่นคงนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือภาพรวมก่อนนะครับแต่ว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้2สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็ยังมองบวกนะฮะยังมีโอกาสที่ดัชนีเนี่ยจะปรับขึ้นไป test 1,400 แล้วก็ทะลุขึ้นไปได้ ในเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
อืม
อ๋อครับผมอะไรที่เป็นปัจจัย
ค่ะ
ที่จะเป็นเชิงบวกนะช่วงนี้ฮะพี่อาทิตย์ฮะที่จะทำให้เรา
ค่ะ
นะครับ
ลุ้น 1,400 ได้
โอเคนะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของฟันโฟต่างชาตินะครับเราเห็นเขาขายออกมาเนี่ยครับ 194,000 ล้านนะครับ คือปีที่แล้วเขาซื้อมา 194,000 ล้านซื้อมาเท่ากันนี่แหละนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเขาก็ขายไปหมดละ 194,000 ล้านนะครับแต่มันก็จะมีประเด็นว่าสิ่งที่เขาซื้อมาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเขาซื้อที่ 1,600 หรือเกือบ 1,700 คือซื้อแพงถ้าเขามาขายตอนนี้แล้วเขาขายไปเยอะกว่าสิ่งที่เขาซื้อเข้ามาเนี่ยแสดงว่าเขาขายขาดทุนถูกหรือไม่นะครับถูกครับนะครับก็คือขายขาดทุนนะฮะนั่นคือสำหรับเงินที่เข้ามาสั้นๆนะครับแต่ว่ามันจะมีเงินอีกเม็ดหนึ่งก็คือเป็นเงินที่ลงทุนระยะยาวที่เราจะดูผ่านตัว foreign ownership ถูกไหมครับอันนี้มันก็มีสัดส่วนที่ลดลงด้วยเช่นเดียวกันก็คือจาก 25% เหลือ 23% ก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนระยะยาวที่เข้ามาลงทุนแบบ ในระยะไกลๆเนี่ยนะครับก็ขายออกมาด้วยนะครับทีนี้เขาขายมาเพราะอะไรก็ต้องไปไล่ดูสาเหตุนะครับสิ่งที่เขาขายเพราะว่า GDP บ้านเราเนี่ยมันโต แย่ก็คือมันโตลดลงนะครับจากที่มันโต 2.8% ในไตรมาสที่ 1 มันเหลือ 1.6% ในไตรมาสที่ 2 แล้วก็ไตรมาสสุดท้ายเหลือ 1.5% นะครับอันนั้นคือทิศทาง GDP มันแย่ทีนี้เราก็ต้องดูต่อว่าแล้วต่อจากนี้เนี่ย มุมมองเศรษฐกิจของบ้านเรามันเป็นยังไงนะครับปรากฏว่าเท่าที่ดู survey ของหลักทรัพย์กรุงศรีเองของธนาคารกรุงศรีเองหรือแม้กระทั่งของหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่า GDP ของบ้านเราเนี่ยนะครับในไตรมาสที่4เนี่ยมันจะฟื้นตัวขึ้นมา จาก 1.5% ในไตรมาสที่3นะครับแล้วก็จะโตดีต่อเนื่องในไตรมาสที่1ไตรมาสที่2ของปีหน้าแล้วก็ไตรมาสที่3ปีหน้าด้วย ถ้าเรามองเทรนด์แบบนี้เรากำลังจะบอกว่าเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยนะครับมันผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟันโฟต่างชาติที่ออกในลักษณะที่เป็น foreign ownership เนี่ยนะครับที่ลดลงจาก 25% เหลือ 23% เนี่ย ถามว่ามันจะลงไปหา 21% หรือมันจะขึ้นไป 25% เนี่ยเรามีมุมมองว่ามันน่าจะกลับขึ้นไปที่ 25% มากกว่า
อืม
นะครับบนสมมติฐานที่เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมัน bottom แล้วนั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า fund flow ต่างชาติต่อจากนี้เนี่ยนะครับมันควรจะไหลออกหรือไหลเข้าเราก็มองว่ามันน่าจะเป็นการกลับทิศจากที่เคยขายมาเยอะๆก็น่าจะเปลี่ยนเป็นการไหลเข้าแต่ถามว่ามันจะไหลเข้าแบบ เร็วทันใจเลยไหมมันก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคิดว่า pattern โดยรวมเนี่ยน่าจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆสูงขึ้นนะครับนี่คือมุมมองที่เรามองว่าหุ้นเนี่ยมันน่าจะขึ้นได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะครับและก็อีกมุมหนึ่งก็เป็นในเรื่องของเม็ดเงินลงทุน นะฮะจากกองทุนลดหย่อนภาษีที่ทุกคนเนี่ยก็คงเริ่มทยอยซื้อกันแล้วนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องถึงสัปดาห์นี้ด้วยแล้วก็กองทุน Thailand ESG Fund ที่ IPO ไปเนี่ยนะครับเม็ดเงินที่ได้ในสัปดาห์ที่แล้วก็จะเอาเข้ามาซื้อ ในสัปดาห์นี้เนี่ยคือเหตุผลสำคัญที่จะเป็นตัวผลักดันให้หุ้นไทยเนี่ยยังขึ้นได้ครับ
อืมครับผมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นคาดหวังเม็ดเงินต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติเองก็ตามหรือว่า
อืมค่ะ ค่ะ
กองทุน TESG เองก็ตามนะครับทีนี้
ครับ
พี่อาทิตย์ช่วยดูภาพของตลาดหน่อยวันนี้เนี่ยอยู่บริเวณประมาณสัก 1,391 เนี่ยเราจะวางกลยุทธ์อย่างไรแนวรับแนวต้านจุดไหนอย่างไรฮะ
โอเคนะครับถ้าเป็นภาพของวันนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ โดย price pattern ก็ยังไม่ได้เสียหายนะครับช่วงเช้าอาจจะผันผวนสักนิดนึงอันนี้เข้าใจได้เพราะมันมี side effect จากการประกาศ SET 50 SET 100นะครับตัวที่ไม่ได้หลุดอย่างที่ตลาดมีการคาดการณ์กันอย่างเช่น
อ๋อ
Delta Intouch TLI ก็มีการเก็งกำไร ช่วยดันดัชนีแต่ส่วนตัวที่หลุดนะอย่างเช่นติดล้ออย่างเงี้ยนะครับไม่ได้อยู่ในโผก็จะถูกปรับลดลงเนี่ยนะครับก็ถูกขายก็โดนลงโทษหรือแม้กระทั่งตัว
ค่ะ อืม
Precious Shipping นะที่หลุดออกจากการคำนวณเซ็ต100อันนี้ก็โดนลงโทษนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบการสู้กันของคนที่สมหวังกับคนที่ผิดหวังในเรื่องของ SET 50 SET 100ในช่วงเช้ามันก็เลยผันผวนสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วนตัวหลักๆอื่นๆเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้มีสัญญาณของการปรับขึ้นหรือลงที่ชัดเจนในช่วงเช้า นะครับแต่พอสายๆผมเชื่อว่าตลาดนี้น่าจะตั้งหลักได้น่าจะตั้งหลักได้แล้วก็พวกเม็ดเงินของ IPO T ESG Fund เนี่ยนะครับ ESG Fund เนี่ยก็น่าจะเข้ามา support ได้
อืม
น่าจะทำให้ปิดตลาดวันนี้ยังอยู่ในแดนบวก นะครับนั้นแนวรับนะครับแนวรับนะครับที่ถ้าเอา
อืม
safe safe นะครับแนวรับตามกลยุทธ์เนี่ยนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะพอดีเมาส์ผมค้าง
ครับ
<chuckles>
อ่า
ก็เอาเส้น10วันตรงนี้ก็ได้นะครับ โอ้ค้างไปเลยครับคุณมนต์คงแซ่บ
ค่ะ
อ้าวนะฮะ
ค่ะค่ะได้
แต่ผมเห็นหน่อยๆนะ
อืม
ก็เส้นค่าเฉลี่ย10วัน
ก็คือเส้น10วันตรงนี้นะครับก็คือ1380แหละนะครับแนวรับแบบ
ครับ
safe safe นะครับก็คือไม่ได้ซีเรียสจนเกินไปแนวต้านก็ 1,400 ครับ
อืม
โอเคนะครับโอเคครับทีนี้เนี่ยมาดูกันหน่อยหนึ่งนะครับว่าโดยหุ้นที่น่าสนใจของพี่อาทิตย์วันนี้เลือกหุ้นไหนอย่างไรฮะ
โปรแกรมผมค้างไปเลยนะผมพูดเอาแล้วกันนะครับคุณมนต์
ค่ะ
ได้ได้ได้ ค้างไปใช่ไหม
นะครับ
อ่าได้ค่ะ
ค้างสนิทเลยนะฮะออกไม่ได้เลย
ครับครับ
อ่าค่ะ
นะครับ
งั้นเดี๋ยวผมแช
อ่ะตัวแรก
ร์หุ้นให้อ่ะเชิญ
ตัวแรก
อ่า
ฮะ
ตัวแรกคือปตท.สผ.ฝากคุณแสบแชร์กราฟแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
คือปตท.สผ.ถามว่าเล่นบนธีมอะไรก็คือเล่นบนธีมของราคาน้ำมันดิบนะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันลงมาตลอดถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่าน นะสัปดาห์นี้ได้อานิสงส์เชิงบวกแล้วจากประเด็นในเรื่องของทะเลแดง
ค่ะ
นะที่มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับจากการที่กลุ่มกบฏฮูตีเนี่ยไปโจมตีเรือขนส่งสินค้า
อืม ใช่ค่ะ
จนทำให้ผู้ประกอบการหลายๆคนเนี่ยนะครับ ระงับการเดินทางผ่าน พื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับพื้นที่ตรงนี้มันคือพื้นที่ในการส่งสินค้าจากเอเชียไปยุโรปด้วยระยะเวลาที่สั้นลงเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่คุณไปเดินทางผ่านทางแหลมกู๊ดโฮปนะครับ การใช้เวลาในการเดินเรือที่สูงขึ้นก็จะทำให้ supply ของกองเรือเนี่ยมันหายไปนะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือ การขนส่งน้ำมัน การขนส่งน้ำมันเนี่ยผ่าน เส้นทางตรงนี้ประมาณ 2-4 ล้านบาร์เรลต่อวัน นะครับก็จะหยุดชะงักทำให้ supply เนี่ยอาจจะเกิดการตึงตัวทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีโอกาสสูงขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะถ้าเหตุการณ์ตรงนี้มันยืดเยื้อหรือว่ามันบานปลายเนี่ยที่ยิ่งทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยไต่ระดับสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับการเก็งกำไรสำหรับหุ้นกลุ่มน้ำมันในวันนี้ก็คือปตท.สผ.นะครับ
อืม
อ่า
ก็เลือกมาเป็น top pick ตัวที่1นะครับ ตัว ราคาเป้าหมายตามปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็180 บาท
ครับ
ค่ะ
นะครับ180 บาทนะครับพอดีผมไม่เห็นกราฟผมไม่เห็นข้อมูลอะไรใน
โอเค
อืม
ตอนนี้เลยไม่รู้จะบอกแนวรับแนวต้านยังไงในวันนี้ได้นะครับโห
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่ต้องกราบขออภัยนะฮะแฮงไปเลย
ค่ะ อืม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับก็คือตัวของปตท.สผ.ตัวแรกนะครับ
ค่ะ อือฮึ
นะครับ
ก็ขึ้นมาบริเวณประมาณสัก148บาท50สตางค์แล้วพี่อาทิตย์
ใช่ครับ
อืม
อ่าฮะ ก็สามารถเก็งกำไรได้ถูกไหมเดี๋ยวแนวรับแนวต้านค่อย
ครับเก็งกำไรได้ครับเก็งกำไรได้ครับ
ว่ากันอีกทีหนึ่งได้นะครับ
ค่ะ
โอเคปตท.สผ.ตัวแรกครับอีกตัวหนึ่งครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
<laughs>
มาไหม
ปตท.สผ.แนวรับแนวต้านหน่อยแล้วกันนะฮะไหนๆก็มา
ค่ะ
เชิญ
โอ้โหใจดีละนะครับ
<laughs> งั้น
<laughs>
ก็แนวรับนะครับไฮเดิมเมื่อวานนี้นะครับ147บาท50สตางค์นะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
147บาท50สตางค์นะครับเป็นแนวรับสำหรับสผ.นะครับแนวต้านแรกก็ ยึดนะแฮงอีกแล้ว
อืม
อืม
แหมไม่เป็นใจเลยนะฮะ
ครับ
<laughs>
150 บาทนะครับเป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับ
สำหรับสผ.นะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับฝากคุณมนคุณแสบนะขึ้นกราฟให้ด้วยนะครับตัว CRC ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ได้ครับ CRC
CRC เนี่ยเมื่อวานเนี่ย
CRC ค่ะค่ะ
CRC เนี่ยตีขึ้นไปนะครับไปชนเส้น200วันนะครับโดยปกติแล้วนะก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ อือฮึ
ที่เวลาคุณไปเทสแนวต้านแล้วเนี่ย มันมักจะไม่ผ่านทีเดียวหรอกมันจะมีย่อลงมาก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการย่อลงมาเนี่ย39บาท50 39บาทผมว่ารับได้สำหรับ CRC
อืม
อืม
นะครับ ก็คือแนวรับตรงนี้แหละนะครับถามว่ารับไปแล้วเนี่ยเล่นบน story อะไร
ค่ะ
ไปขายอะไรตรงไหนถูกไหมฮะ คือมันมี story ของมันในรองรับอยู่แล้วนะครับก็คือวันที่1มกราคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่15กุมภาพันธ์
อืม
นะครับมันจะมีมาตรการหนึ่งของภาครัฐก็คือ Easy e-Receipt
ค่ะ
เขาจะให้สิทธิ์เราเนี่ยนะครับนำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้
อ๋อ
ค่ะ
50,000 บาทต่อคน
อืม
นะครับซึ่งเรามองว่า CRC เนี่ยได้ทุกประตู
ค่ะ
นะทุกประตูเพราะอะไรเพราะ CRC มีสินค้าแฟชั่นผ่านโรบินสันผ่านเซ็นทรัล CRC มีสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่าน Power Buy
อืม
CRC มีเฟอร์นิเจอร์มีวัสดุก่อสร้างผ่าน ห้างไทยวัสดุ หรือจะมีอาหารผ่าน Go Wholesale คือไปมุมไหนเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับถูกตีเข้าไปที่ CRC ตัวเดียว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นย่อตัวลงมาหรือจะเกิดอะไรก็ตามแต่ยังมองเป็นโอกาสในการซื้อสำหรับตัว
ครับ
CRC
ค่ะ
เป้าหมายพื้นฐาน 44 บาทแนวรับ 39 บาท 50
อืม
ครับผมอ่ะ
อืม
นะครับ
ชัดเจนครับผมอ้าววันนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่อาทิตย์มากเลยนะครับขอบพระคุณครับ
<laughs>
ครับผมขอบคุณครับแล้วก็ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆวันนี้
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมันแห้ง <laughs> ขอบคุณครับ
แฮงนะแฮ งไม่ใช่ตัวเองแฮงนะแต่เป็นกราฟ
<laughs> เครื่อง
คอมแห้ง
นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ